สวัสดีครับ สุริยันเล็ก
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นช่วยเล่าหน่อยครับว่าตอนนี้นี่มีการเตรียมตัวเตรียมการอย่างไรบ้าง
ครับผมตั้งตั้งแต่กลับมาที่ไทยก็ก็เริ่มซ้อมมาเรื่อยๆครับผม
อือฮึ
ครับผมก็เตรียมตัว มาเรื่อยๆครับผมครับ
คุณกลับมาที่ไทยนี่ตั้งแต่
ต้นเดือนครับ
อ๋อตั้งแต่ต้นเดือน
ครับต้นเดือน
แล้วแล้วแล้วก็คือกลับมาจากญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ญี่ปุ่นยิมที่คุณอยู่คือเบเวอรี่ป่ะ
ใช่ครับต้นเดือน
อ๋อที่มีนักมวยญี่ปุ่นต่อยไปเมื่อเมื่อ
สุสุเมื่อกี้ครับ
อ๋อเบเวอรี่เบเวอรี่อยู่ทางบริเวณไหนของญี่ปุ่นครับ
ครับผม อยู่จังหวัดโออิตะครับผม
โออิตะ
โออิตะ
ผมก็ไม่ค่อยได้กินคุ้นชื่อมันอยู่ทางเหนือทางใต้หรือแถบไหนครับ
เขาเรียกเขตคิวชูครับ
คิวอ๋อก็ใต้ใต้หน่อยใช่ไหม
ครับผม
ใช่ไหมคิวชูก็ใต้ใต้อยู่ ก็ปรากฏว่าก็อยู่ที่แล้วตอนที่อยู่ที่เบเวอรี่เนี่ยเราเป็นไงครับการเตรียมตัวเป็นไง
ครับผมก็ซ้อมกับ ก็ก็หลังจากผมต่อยเสร็จผมก็กลับไปก็ซ้อมซ้อมกับน้องมวยเหมือนเดิมครับผมก็ซ้อม
อือฮึ
ก็เตรียมตัวไว้ไว้ไว้เรื่อยๆครับผมครับ
อืมก็เตรียมตัวอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วพอมาที่แสงเทนน้อยเราก็เราก็เพิ่มส่วนที่ขาดไปหน่อย
ครับ ครับผมก็ซ้อมต่อเลยครับผมครับ
อือฮึตอนนี้ยัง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 มีอะไรต้องต้องต้องเพิ่มอีกไหมครับ
ก็เพิ่มลูกป้องกันตัวของตัวเองครับผมเพราะว่ายังยังยังรวมๆอยู่ครับผม
อืมก็ยังรู้สึกว่าเราหลวมไปหน่อย
ใช่ครับ
คราวนี้ครั้งแรกที่ทางวันแชมเปี้ยนชิพเขาประกาศว่าคุณจะต้องเจอกับเจ้าเสือใหญ่
ครับ
ความรู้สึกแรกเป็นไงครับ
ครับก็รู้สึก ดีใจและตื่นเต้นครับผมที่ได้เข้ามาในต่อยในรายการใหญ่อีกครั้งครับผมครับ
อือฮึอือฮึ ก็คือดีใจและตื่นเต้น
ครับผมแล้วก็ดีใจมากกว่านี้ก็คือ มีสัญญาตัวสัญญาครับที่เขาสามารถเข้าไปในวันใหญ่ได้ครับผมหากใครชนะน็อกได้ครับผมครับ
อ่ะไฟต์นี้เหมือนเหมือนมีธงมีอะไรมาปักไว้เลยว่าถ้าเกิดไฟต์นี้ผู้ชนะในแบบ เค โอ หรือ Knockout ก็จะได้สัญญาไปต่อยในในรายการหลักได้เลย
ครับผม ใช่ครับผม
อันนี้คือรู้มาอยู่แล้ว
ครับผม
แสดงว่าเกมในวันนั้นมันมันต้องจบแบบไม่ครบยกแน่นอนเลย
ครับผมคิดว่าต่างฝ่ายต่างจะ จ้องจะปิดเกมแน่นอนครับผมครับ
ในความเป็นเจ้าเสือใหญ่ ในความรู้สึกของคุณเนี่ย
ครับ
อะไรในความเป็นเจ้าเสือใหญ่ที่คุณ วิตกกังวลหรือน่ากลัวที่สุดครับ
น่าจะลูกเขาลอยสองชั้นของเขาครับที่เขาเก่งครับผม เขาลอยสองชั้นครับผม
เพราะแต่จริงๆตอนที่เราไปอยู่ที่ญี่ปุ่นไปอยู่แบบพวกเบเวอรี่อะไรเงี้ยพวกนักมวยญี่ปุ่นนี่น่าจะใช้กันบ่อยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ก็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 มีบ้างครับแต่แต่แต่ผมที่เป็นสมสุดไปซ้อนเนี่ยน่าจะน่าจะเน้นออกทางมวยไทยมากกว่าครับผม
อืม
ครับผม
ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เจอพวกเขาลอย
ครับผม
มากนัก
ครับ
อันนี้อันนี้ถามเฉยๆครับว่าถ้าเกิดเราเจอเขาลอยอย่างนี้เป็นไงมันมีวิธีการป้องกันไหม พอจะบอกเราได้ไหมหรือ หรือตอนนี้ยังเป็นความลับอยู่
ครับผมก็ยังไม่ได้ ก็ไม่ก็ไม่มั่นใจนะครับก็น่าอาจจะจะดึงหลบ หลีกหลบเอาเอาครับผม
ขั้นต้นก็คงจะเป็นประมาณนี้อยู่
ครับผม
ในส่วนตัวของเราครับตอนนี้เรามั่นใจอะไรในตัวเราครับว่าน่าจะไป น่าจะเอาชนะเขาได้
ครับผมก็น่าจะ อันแรกก็น่าจะเตรียมร่างกายตัวเองให้ดีที่สุดครับผมก็
อือฮึ
ก็เอาน่าจะเอาความหนักเข้าเข้าไปแลกกับน้องครับผม
ในวันนั้นก็จะเป็นวันที่เราลุ้นสัญญาแชมป์เลยเนาะ
ครับผม
ถ้าพูดถึงเราต่อยในวันลุมพินีเนี่ยชกมากี่ไฟต์แล้วครับ
แปดครั้งครับผม
แปดครั้ง แปดครั้งสกอร์เป็นไงครับ
ชนะหกแพ้สองครับผม
ชนะหกแพ้สองแพ้สองไฟต์นี่แพ้ใครบ้างครับ
ครับผม แพ้แบล็คแพนเทอร์แล้วก็แพ้ป้อมเพชรครับ
โอ้ก็เป็นไฟต์ที่โอ้โหเดือดเดือดทุกไฟต์เลยนะ
ครับผม
พูดถึงเรื่องเดือดนี่แสดงว่าคุณต้องได้โบนัสบ่อยมากเลย
ครับผมก็ได้ทั้งแปดครั้งเลยครับ
เป็นเจ้าของสถิติ รับโบนัสแทบทุกไฟต์เลยไหม
ครับผมนะครับ
สูงสุดอยู่ในเวลานี้นะ
ครับผม
ในวันนั้นถ้าเกิดผมจะถามถึงความมั่นใจ ว่าคุณจะเอาชนะ ตัวเจ้าเสือใหญ่คุณมีความมั่นใจถ้าตีเป็นตัวเลขสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ตัวเองก็หวังจะให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมก็นั่นก็อยู่กับเกมบนเวทีครับผมแต่แต่แต่เราจะฟิตร่างกายไปให้เต็มร้อยครับผม ครับผม
ถ้าเกิดสมมุติเราได้สัญญาไปชกวันใหญ่เนี่ยเราตั้งเป้าอะไรเกี่ยวกับวันใหญ่มั้งครับ
ถ้าผมได้สัญญาวันใหญ่ผมก็จะตั้งเป้าไปให้ถึงถึงแชมป์เลยครับผมก็จะพัฒนาตัวเองไปให้ถึงระดับแชมป์เลยครับผม
พิกัดที่ตัวเราชกดีที่สุดในตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับถ้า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 ทีมเต็มเวทก็เป็นร้อยร้อยสามห้ารุ่นฟลายเวทเลยครับ
ก็รุ่นไฟเวท
แต่ ครับผมแต่ตัวเองยังยังยังต่อยต่อยไม่ถึงน้ำหนักเต็มครับผม
อ๋อเหรอ
ครับผมแต่ครั้งนี้ก็ต่อยร้อยสามสามครับผม
ถ้าเกิดก็ประมาณร้อยสามสามแต่ถ้าเกิดเข้าไปต่อยในหลักรายการหลักเลยก็ต้องเป็นไฟเวท
ครับผม ร้อยสามใช่ครับร้อยสามห้าครับผม
ร้อยสามห้าซึ่งช่องว่างสองปอนด์นี่มันมีผลกับการต่อยคุณไหมมากน้อยขนาดไหน
ก็น่าจะ ก็ก็น่าจะมีครับเพราะว่าน้ำหนักก็เป็นตัว ตัวเกณฑ์น้ำหนักอยู่ครับ <laughs> ก็ก็น่าจะ
อืม
ความหนักอาจจะจะจะไม่ถึงสำหรับคนที่รุ่นรุ่นรุ่นร้อยสามห้าเต็มครับผม
ก็จริงๆแล้วมันก็เหมือนว่ามันก็เป็นธรรมดานะเพราะว่ามวยไม่เต็มเวทแล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
มวยไม่เต็มเวทตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบแปดครับผม
ยี่สิบแปด
ครับผม
ซึ่งการเพิ่มสองปอนด์นี้อาจจะน้ำหนักเหมือนจะอยู่ตัวแล้วว่างั้นเนี่ย
ครับผม
น้ำหนักจะอยู่ตัว อ่ะโอเคครับในวันนั้นครับวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับผมกันยา
กัน กันยายนนี้
ครับผม
ฝากบอกอะไรแฟนๆที่ รอเชียร์คุณแล้วก็อยากจะเห็น ไฟท์ เค โอ หน่อยครับ
ครับผมก็ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับสนุกแน่นอนครับผม
ครับผมหวังว่าคุณจะโชคดีนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ